สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอน ครับลูกศิษย์ลูกหาและนักเรียนช่างตัดขาวสามด้านนะ สำหรับขาวสามด้านก็เป็นนะครับ คำนิยามใหม่ของ พี่ๆตำรวจทหารนะที่เขา จะตัดตามระเบียบนะครับตามที่ ผู้บังคับบัญชากำหนดนะตำรวจทหารความยาวก็ข้างหน้าก็ไม่เกินสามเซนติเมตรนะครับ แต่ว่านายแบบท่านนี้นะครับ ไม่ถึงเซนนะ
สั้นเลย
สั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ข้างบนนี่เอาสั้นไหมครับ
สั้นเลยครับ เป็นเบอร์เป็นเป็นเบอร์หนึ่งก็ได้ครับ
เอาสัก เอาเบอร์หนึ่งมาเลยครับช่างป้อม
ที่เหลือก็ขาวหมดเลย
ตัด ครับครับก็นี่นะครับนายแบบท่านนี้ก็เป็นตำรวจนะครับของจริงเลยนะช่างป้อมก็โชคดีนะในวันนี้ช่างป้อมนนทบุรีนะครับ เขานะครับ ตัดตำรวจสองท่านแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเสาร์หน้าจะให้ตัดทหารนะลุยไปเลยครับทรง skinhead ครับข้างบนลุยไปเลย เยี่ยมครับไถนะครับช่างป้อมก็เริ่มจะมั่นใจแล้วว่าถ้าไถทรง skinhead ไป สองสามหัวแล้วนะนะครับ ครับนะ ระวังรองฟันหลุดอย่างเดียวนะช่างป้อมนะ ไม่ใช่ไถแบบทรงเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี่เป็นแบบฟันศูนย์ใช่ไหมไถแบบล้นๆเลย
ชุดสี่
เออนะครับไถไปเลย ตรงนี้ตรงตรงข้างล่างนี่เก็บไว้ก่อนนะ
อืม
ถ้าว่าไถตรงนี้ย้ำใหม่ย้ำใหม่ ย้ำไปทีละหนึ่งหน้ากระดานนะค่อยๆต่อไปเยี่ยมนั่นแหละ ค่อยๆไถไปเลย นั่นแหละดีครับดี เห็นไหม ทรงตำรวจทหารนะง่ายไหม เพราะปกติเขาจะใส่หมวกใช่ไหมใส่หมวกใส่ ไอ ใส่ ผ้าพวกนี้นะครับคลุมหัวอะไรพวกนี้ ครับถ่ายไปเลย นั่นแหละ
อย่างนี้จับยังไงคุณใหญ่
ก็จับแบบพี่สอนอ่ะ จำได้ไหมจับอย่างที่สอนก็คือจับอย่างเงี้ยพี่ ถ่ายธรรมดาสไลด์ขึ้นไปธรรมดาเอ้าสไลด์ไปตัวขึ้นไป นั่นแหละ เออถ่ายย่ำอีกตรงเนี้ยตรงขมับตรงขมับตรงเนี้ย นี่พี่ตรงนี้ดำอยู่นี่ เออ ไถหัวโหลนนะพี่ง่ายๆไปไถไป เร็วกว่านี้อีก ดูไป มันไม่ได้คิดอะไรหรอกพี่ทรงเนี่ยทรง skinhead เนี่ย ไถให้ลองฟันหลุดก็เป็นมาใช้ได้ ตำรวจทหารบางบางท่านก็ไถเองนะพี่ เขาซื้อแบตเตอรี่ไถเองเลยเนี่ย
อืม
ปืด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 บางทีก็ให้เมียไถให้
อ่า
เพราะว่าเขาไถทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันก็เปลืองตังค์นะ <laughs> ก็ต้องลดค่าใช้จ่ายครอบครัวก็ให้เมียไถให้นะ
ถ้าจะถ้าจะเอาจริงๆเดือนหนึ่งต้องกินต้องถ่ายทุกถ่ายกันทุกสามวันเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วมั้งสามวันเนี่ย
เพราะว่า
เงินหมดกระเป๋า
ของผมผมยาวไวใช่ครับบางคนก็อาทิตย์ละครั้ง
ครับ เพราะ ครับ
เดือนหนึ่งก็สี่รอบแล้วครับ
อืมครับ
มี
ก็อย่างต่ำต้องมีสี่ร้อยใช่ไหมโดนสี่ร้อยแล้ว
สี่ร้อยครับสี่ร้อย ยังไม่ได้กินอะไรเลยสี่ห้าร้อย
สี่ห้าร้อยแล้ว นะครับ
คุณมาตัดทุกวันเสาร์
ผมก็มาบ้างไม่มาบ้างครับ
นะครับถ้าอยากจะตัดถ้าอยากจะตัดฟรีก็ต้องมาหานี่มาหา
ใช่ครับ
ทีมงานช่างใหญ่เนี่ยวัน
มาเป็นมาเป็นในแบบให้
มาเป็นนายแบบให้นะครับทุกวันเสาร์พี่พี่พี่ข้างล่างเราจะไถขาวไงเพราะฉะนั้นอ่ะตรงเนี้ยเราถอดรองฟันออก ถอดรองฟันออก จำได้ไหมพี่ว่าไถยังไงทรงนักเรียน ทำยังไง อย่างนี้เลยพี่จำได้ไหมเส้นหางคิ้วไปหาอะไร
หาขวัญ
ใต้จุดขวัญใช่ไหมเนี่ยพี่ก็สไลด์ขึ้นไปเลยโอเคไหม
ค่ะ
ไป อ่ะรัวไปเลย นั่นแหละ รัวไปเลยเร็ว เร็วๆเลยดี ใต้จุดขวัญเท่าไหร่
หนึ่งนิ้ว
เออหนึ่งนิ้วไปรัวไปเลย นั่นแหละเผยๆขึ้นไปเลยนั่นแหละ รัวๆขึ้นไปใช่ไหมเนี่ยเผยๆขึ้นไปเนี่ย เผยๆขึ้นไป นี่ข้างนี้ก็อะไร เอียงๆหน่อยใช่ไหมใช้มุมบริเวณด้านขวายกมุมด้านซ้ายขึ้นใช่ไหม สไลด์ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าผมมันชี้ไปไหนมันชี้ไปนะ ปากเกร็ด ใช่ไหม จำได้ไหม ไปชะโงกดูที่ซ้ายขวาเท่ากันไหมไปชะโงกดูข้างหน้าเลย เท่าไม่เท่า สายตายาวนะ ถ้ามันต่ำก็ขยับขึ้นไปอีกใช่ไหมเผยมุมปัตตาเลี่ยนขึ้นพี่ ยกมุมด้านอะไรยกมุมด้านซ้ายพี่ ใช้มุมด้านขวาลงน้ำหนักไปที่มุมด้านขวานะ อย่างเงี้ย ใช่ไหม อ๋อ <laughs> ครับ ครับครับเอารีบมา อ่ะไป ไปรอไป ดูที่ซ้ายขวาเท่ากันไหมเอามานั่งรอได้เลยนี่นั่งรอเนี่ยว่างนี่ต่อได้เลย อาจารย์ชวีตัดสวยไม่ต้องกลัว สวยทุกคน เอาถอยหูปรับเท่าไหร่ ถอยปรับสุดใช่ไหมพี่ถอยมาเลย ถอยก้านหูปรับมา สลัวขึ้นไปเลยใช่ไหมเนี่ยทำนวลใช่ไหม เอาปากเป่าออกพี่เสร็จผมอ่ะ ไปรัวเลยรัวเลย รัวขึ้นไป ทำยังไง slope ขึ้นยังไงพี่ slope ขึ้น slope ขึ้น slope ขึ้นใช่ไหม ทำได้ไหม
ตามศีรษะ
ตามรูปศีรษะ ใช่ไหม รัวไปเลยเร็วๆไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยเนี่ยตรงนี้หมูจะตาย เอาไปเลย ดี อืมลมมาแล้วลมมาแล้วพี่ โบนัสโบนัสวันนี้ ลมมาแล้วไป รัวไปเลย นั่นแหละ รัวไป รัวเลย โอเคไหม รัวขึ้นไป slope ใช่ไหม ไป ทำเองคิดเอง นั่นแหละรัวไปเลย นะ ฮะรัวเลย ทีนี้เราต้องการจะเก็บอะไร เก็บ ลบเส้นใช่ไหมถอยมาปรับกลับมาครึ่งเดียว ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม จำได้ไหมนิดเดียวลบเส้นออก นะ หัวนี้ไม่ต้องใช้หวีใช่ไหม
ค่ะ
ลองฟันกับใช้เทคนิคเขาเรียกว่าควบคุมเครื่องไม้เครื่องมือครับ ให้มันเป็นไปตามใจที่เราต้องการ ใจสั่งมา ทีนี้ข้างหน้าก็ กันขอบเลยพี่ปรับฟันศูนย์คว่ำมาเลื่อนลง คว่ำลง ไปเลย ไปลุยเลย
ดูรางวัลจ้าใบสองใบมีจ้า
ฟันขอบอ่ะ ข้างหน้า center เนี่ยพี่ ให้ลูกค้าก้มหัวลงช่วยหน่อยเออเนี่ยเอากุมหัวไว้มือซ้ายกุมหัวไว้นั่นแหละไปจิกเลย จิกเลยตรงๆเลยจิกลากลง จิกลากลงลากลงขยับมา นั่นแหละ พอ มาแต่งเลย
ดูรางวัลนะจ๊ะ
นั่นแหละ แหมไปเอามือลูบอีกแล้วบอกให้เอาแปรง มันออกที่แล้วพี่มือลูบนะ
ก็มันเหงื่อออกอ่ะคุณใหญ่มันก็ไม่เห็นเห็นไหมล่ะ
อืม เหงื่อออกก็เอาทิชชู่มาซับเขาหน่อยดี เอาทิชชู่เปียกมาซับให้ก็ได้ อืม มันยังไงอีก
เอาแล้วนะพี่น้อง ใช่
มันออกไหมพี่ดูดิ
ไม่ได้นัดหมาย
ปัดออกสิพี่แปรงนะ
มานี่แล้วเนี่ยยอดโบสถ์แล้ว
มันไม่ออกไง
ค่อยๆปัดใจเย็น
อืมไม่ต้องรีบ
มึงจะรีบไปไหนพี่
อือหือ
อืม ปัดให้มันออกอย่างเงี้ยปัดอย่างเงี้ยค่อยๆออกอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
เนี่ยออกไหม
เก็บไม่ทัน
อืมเอาไป คันใหม่มันยังเป็นเส้นอยู่เลยเนี่ย
ยกไปเลย
อืม อืม อืมนั่นเลย ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
สามสิบแปดครับ
ไม่ขาวมาไวจังมันนี่
<laughs> ผมมาตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้าแล้วครับอืม
เหรอ ขาวเต็มหัวเลย
ครับ
ไป พันศูนย์ มา
อ๋อ รางวัลนะจ๊ะกลับบ้านแล้ว
ใช้มุมลงน้ำหนักไปที่มุมไปเรื่อยด้านซ้ายใช่ไหมเพราะมันอยู่ในหลุมใช่ไหมเนี่ยผมอะ แล้วก็ตะแคงเหมือนเรา เราขับรถวิบากอะเลี้ยวใช่ไหม มีการหลบโขดหินใช่ไหม วิ่งตามเส้นก็จริงอยู่แต่ว่าโขดหินมันเยอะก็ต้องหลบ เอาถอยศูนย์จุดห้าดิถอยสุดเลย คือตัวนี้มันดำก็อะไร
ผมเดี๋ยวก่อนถอดก่อนเออ
เอา เอา พอแล้วทีนี้เราจะตัดผมข้างล่างแล้วปรับเป็นฟันอะไร
ศูนย์
ลุย ไถเลยตรงนั้นน่ะไถมาเลย ไถแต่ข้างล่างมาตั้งแต่นั่นน่ะ
อันนี้เลยเหรอ
นั่นแหละลุยเลย ไถยาวๆขึ้นมา ยาวๆยาวๆไม่ใช่ไปตวัดเออนั่นแหละดี พับหูลงมา คิดเองนะอย่าให้ผมบอกทุกขั้นตอนเพราะอะไร ตัดไปลายหัวแล้ว เพราะว่าต่อไปไม่มีอาจารย์ใหญ่ไปยืนสอนแล้วนะ ไม่มีครูบาอาจารย์ไปยืนคุมแล้วนะ ทุกคนต้องคิดเองเออเองนะครับ นั่นแหละ ถูกต้องป้า เอาหน้ากากออกไปเลยครับดึงออกไปก่อน นะครับไถมาเลย ต้องปัดเสร็จผมออกมาด้วยนะจะได้ตรวจสอบดูว่า
อ้วนอ้วน
ผมเหลือไม่เหลือไถเร็วๆเร็วนี่ขยี้เลย ย้ำๆซ้ำๆปืดๆเลย นั่นแหละดี ไถเร็วๆ เร็วๆพี่อย่าลังเลพี่เร็วๆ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 เร็ว
เออ
เร็วๆเลยเร็วๆเร็วๆเนี่ยทำงานแข่งกับเวลาพี่ แดดก็มาเวลาก็จะหมด ผมต้องรีบไปตัดผมอีกห้าหัวนะพี่ที่ร้านน่ะ
ฝนก็มา
ฝนก็จะมาอีกนี่ ฝนตึ้มมานี่ก็วงแตกแล้วเนี่ยตามบ้านใครบ้านมันเนี่ย
เรียบร้อย
เร็ว นั่นแหละมันไม่ได้คิดอะไรเยอะพี่ไถเอาไถเอาเขาไถกันสองนาทีพี่ตรงนี้นะ พี่ไปทำเวลาผมให้พี่ยี่สิบเลย แล้วค่อยๆพัฒนาเหลือสิบห้าเหลือสิบเหลือเจ็ดเหลือแปด เหลือห้านาทีนะครับ นะ ไปฝึกฝนเอา ครับฝึกเร็วได้เร็วฝึกช้าได้ช้านะ นั่นแหละ มั่นใจไหมตรงนี้ทั้งป้อม นะตัดไปสามหัวแล้วนะโรงเรียนวันนี้ นะ ทุกคนก่อนจะไปเปิดร้านก่อนจะไปทำงานก็ต้องผ่านนะครับการออกหน่วยการฝึกซ้อมในสถาบันโรงเรียน นะครับจ้างนายแบบมานั่งให้เราตัดก็เป็นหัวละร้อยแล้วใช่ไหม ครับยิ่งตัดเยอะก็จ่ายเยอะนะครับถ้ามาขยันออกหน่วยตื่นเช้าหน่อย นะครับ คนไหนที่เหยียบพี่ไก่ไม่ฟออย่าโทรหาผมนะผมไม่รับสอนนะครับเพราะอะไร มันต้องออกหน่วยนะเพื่อจะฝึกฝนนะครับ หาความชำนาญด้วยนะ บางคนก็ไม่ยอมออกหน่วยนะครับตัดอยู่ที่สถาบันอย่างเดียวเลย อายนะครับคือมีชื่อเสียงดัง เป็นดีไซเนอร์ระดับโลกเลยครับ ลูกศิษย์ช่างใหญ่นะก็อยู่ทั่วประเทศนะครับอยู่ทั่วโลกเลย ก็ดูเอาเนี่ยลูกลูกศิษย์รุ่นน้องเห็นไหม มาเรียนตัดผมเท่าไหร่สามสิบวัน แบ่งเป็นผมชายสิบห้าวันผมยี่สิบห้าวัน นะครับให้อยู่บ้านเฉยๆก็โรคภัยมันก็รุมเราเยอะนะครับก็มาเลยตัดผมให้ชาวบ้านฟรีๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือเราไม่ได้กระจอกนะเห็นไหมช่างหมอ ลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ใช้นะเมจิกคลิปนะครับวอลนะครับของอเมริกานะ ของแท้นะครับเนี่ย ฟันเฟียดสองชั้นนะอยากได้ก็โทรสั่งมา มีของพร้อมส่งครับรวมรับคมเรียบร้อย
ผมฟรีจ้า หมดเวลาแล้วยังจ้าอาจารย์
หมดแล้วจ้าหมดเวลาหมดเวลาแล้วจ้า
หมดเวลาแล้วจ้า มา มาพรุ่งนี้ใหม่นะคะ
อืม พรุ่งนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะนะครับช่างใหญ่ก็มาตัดผมให้ ชาวบ้านฟรีๆนะครับเข้าไปที่สามแล้วนะครับตั้งแต่ปีหกสองนะ ครับแปดโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ
ผมออกแล้วเหรอเนี่ย
บางบางบางเสาร์ก็ลูกศิษย์ก็เยอะเสาร์ที่แล้วมาประมาณห้าหกเจ็ดคนนะ
มีตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ก็สามสิบกว่าหัวนะ
ขึ้นมาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วครับ
วันนี้ก็น่าจะยี่สิบกว่าหัวนะ ถูกหวยก็คือช่างป้อมนนทบุรีนะครับที่ถูกหวยวันนี้ <laughs> ถูกหวยได้ฝึกฝนเยอะแล้วก็มีช่างชวีคนหนึ่งนะ ช่างชวีนี่ชิวๆไปแล้วตัดไม่มีพูดมีจาเลย ตัดผ่านเขาเรียกผ่านสงครามมาเยอะแล้วช่างชวี
ไม่มีเวลาคุย
ตัดสวยด้วยเห็นไหมชาวบ้านก็บอกเห็นไหม บอกว่าช่างชวีตัดสวยใช่ไหม เขาเป็นเจ้าของร้าน
ตรงนี้ปากเตียงนะป้า
ฮะ
เขาเป็นตัดมาเยอะแล้วเนี่ย
ผมจะบอกให้ตรงนี้ตรงปากเตียง
ใช่ถ้าไม่ได้ทรงนี้ทรงอื่นมันก็
ช่างลิต้าเขารู้ดี
เอา skinhead ผสมทรงรองทรงสูงอ่ะจะสวย
ผมเคยบอกพี่เขาบอกว่า
ถ้า skinhead อย่างเดียวมันจะสั้นเท่าๆกันไป
ผมก็ส่งปากเตียงเขาบอกรู้จริงผมบอกเอารู้สิเพราะพี่ผมก็เป็นช่างตัดผม
นะครับ
แล้วมันไม่ให้พี่ตัดล่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับช่างชวี
พี่ก็อยู่ใต้ครับ
อ๋อ
แล้วขอบคุณนะครับช่างป้อมนะครับนนทบุรีนะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ขอบคุณนะครับนายแบบนะครับ
อยู่กรุงเทพมาตั้งสิบกว่าปีจนตั้งตัวได้เนี่ย
นายแบบชื่ออะไรครับ
ครับชื่อ
ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่น
วายุครับ
คุณวายุนะครับผมว่าน่าจะชื่อจริงมั้งชื่อ <laughs> นะครับมาเป็นนายแบบให้กับลูกศิษย์ช่างใหญ่หลายต่อหลายท่านแล้วนะ คนที่ไปเปิดร้านนะก็ต้องผ่านหัวนะคุณวายุไปแล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดนี่ก็เป็นช่างดิต้าหนองคายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
หนีไปแล้วหนีพวกเราไปแล้ว
หนีไปแล้วนะครับเห็นว่าจะไปเปิดร้านแล้วครับ
ไปเปิดร้าน ไปเปิดร้านที่หนองคาย
ที่หนองคายครับ
เห็นบอกว่าตั้งท่าไว้สามสามรอบแล้วโควิด
ใช่ครับ
นะครับก็ขออวยพรให้ช่างดิต้า
มีก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าอายุเยอะแล้วแต่ว่าก็ยังรักอยู่ในอาชีพนี้นะครับ
ครับ
ก็พี่เขาตัดเก่งดีครับตัดไวด้วยแล้วก็มีความมั่นใจสูง
ครับแล้วก็อวยพรลูกศิษย์ช่างใหญ่อีกคนหนึ่งช่างป้อมนนทบุรี
ครับ ชื่อต้อมนะครับ
ป้อมป้อม
อ๋อช่างป้อมนะครับก็ใช้ได้ครับช่างป้อมก็มีมือมีความนิ่งดีเบาไม่เจ็บครับ
ครับ
แล้วก็ขอให้ได้ฝึกฝนอีกหน่อยก็น่าจะ น่าจะไปได้ดีครับ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าจะให้ดีก็ต้องมาแจกทุนให้เขาสักสองหมื่นนะ
ครับ
นะฮะช่างป้อมเขาก็ยินดีที่จะรับทุนการศึกษานะครับ
ใช้ได้ครับพี่มือเบาดี
มือมือเบาไม่เจ็บนะ
ผมไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บ
ไม่มีเลือดนะดูดูไม่มีเลือดสักไม่มีเลือดสักหยดเลยนะ
ไม่มีครับ
งั้นเอาหน่อยไหม
ครับ
แล้วไม่เอา
<laughs> เอาซะหน่อยไปก่อนเพราะว่าหัวของคุณวายุก็อย่างเงี้ยมีออยผ่านมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ
น่าจะน่าจะตกต้นไม้หรือว่าโดนหิน
ฮะ
<laughs> นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กด
จับผู้ร้ายมั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณ
แชร์ด้วยสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ฝึกอีกหน่อยพี่เพราะพี่ไม่พี่พี่เขาใช้ได้แล้วมือก็ดีครับมือนิ่งด้วย
ครับครับ